เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพงศธร เกษสำลีครับรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองครับสวัสดีครับ วันนี้ต้องรบกวนสัมภาษณ์หน่อยนะครับเพราะว่ามีการประชุมครั้งใหญ่ในเรื่องของการตลาดนโยบายต่างๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสรุปไปเรียบร้อยแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับจะเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของนโยบายและการตลาดนะครับ
การประชุมที่ผ่านมาของเราเนี่ยมันเป็นการประชุมประจำปีทุกปีนะฮะในปีถัดไปปีห้าหกเนี่ย
ครับ
เราจะใช้แนวคิดว่า รายได้ก้าวกระโดดโดยวิถีไทยหรือ Higher Revenue through Thainess นะครับคือเป็นการในการ
อืม
ที่เราจะต้องแข่งขันกับตลาดการท่องเที่ยวทั่วโลกปัจจุบันเนี่ย จุดขายสำคัญของเราเนี่ยคืออะไรเราก็มาคุยกัน ไอ้สิ่งที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ความเป็นไทยหรือ Thainess ของเรา
ครับ
นะครับที่ที่เราจะเป็นจุดขายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้อันนี้เป็น เป็นธีมหลักความความเป็นไทยหรือวิถีไทยที่เรามาแต่งคำใหม่ว่า Thainess เนี่ยเรากินความกว้างกว่านั้นคือวิถีชีวิตของการดำเนินชีวิตของคนไทย ร่วมสมัยในปัจจุบันด้วยนะครับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัด
ครับ ครับ
อัธยาศัยไมตรีที่เรา ที่เรามีต่อคนต่างถิ่น
ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เราแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ
ดึงดูดเข้ามานะฮะ
ดึงดูดเขาเข้ามา
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะหนึ่งคำครับคุณผู้ชมครับคำว่าสยามเมืองยิ้ม ทุกวันนี้เราก็ยังใช้คำนี้ได้อยู่และที่สำคัญเนี่ยนะฮะคนไทยใจดีจริงๆกลยุทธ์ทางด้านการตลาด
ครับ
ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยครับที่ได้ประชุมแล้วก็สรุปไปเรียบร้อยแล้วครับเส้นทางในการก้าวและเดินต่อไปจะเป็นยังไงครับ
เราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือด้านต่างประเทศกับส่วนหนึ่งคือในประเทศ ในด้านต่างประเทศเนี่ย เราดูเทรนด์ของโลกแล้วเนี่ยดูสภาพเศรษฐกิจดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เอ่อเราจะ มองไปทางด้านเอเชียมากขึ้น
ครับ
นะครับเอ่อเราจะแบ่งตลาดดูตลาดที่มีศักยภาพสูงนะครับเอ่อเราจะเจาะกลุ่มตลาดนั้น กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีศักยภาพ ทางทางการเดินทางท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้เราเนี่ยสูงนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่กำลังก้าวกระโดดมีโอกาสที่จะพัฒนาได้อีกมากแล้วก็กลุ่มที่สามคือการเป็นฐานตลาดดั้งเดิมของเราซึ่งเราทิ้งไม่ได้
ที่ผมทราบมาครับนโยบายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าจะมีการให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับกับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสด้วยตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยททท.เราหยิบแนวคิดในการจัดทำเว็บ Accessibility มาเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ที่ ด้อยโอกาสหรือมีความบกพร่องทางกายภาพบางอย่างนะครับให้เขาสามารถที่จะเข้าสู่ข้อมูลทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยในเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยนะครับถ้าคลิกเข้าไปที่ banner Accessibility เนี่ยนะครับมันก็จะ สะดวกเข้าไปถึงเว็บ accessibility tourism thailand dot org ได้นะครับ
อือฮึ
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราทำคู่มืออาจจะคลิกไปแล้วที่คู่มือท่องเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ มันจะมีเสียงบรรยายประกอบสำหรับผู้ที่บกพร่องทางสายตานะครับผู้ที่บกพร่องทางหู
อ๋อ ครับ ฮะ
เราก็จะมีภาพภาษามือ
เป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะว่าผู้ได้โอกาสครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับนะฮะที่จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆข้อมูลต่างๆข่าวสารต่างๆนะครับของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนะครับมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับทีนี้หนึ่งสิ่งต้องบอกว่ากระแสมากๆตอนนี้ในเอเชียของเรานะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนโยบายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะฮะก็จะเน้นเรื่องของเอเชียเป็นหลัก คำว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี เนี่ยครับเราไปมีส่วนร่วมยังไงหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับนโยบายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปเกี่ยวข้องยังไงบ้างไหมฮะ
มีครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันก็เป็นนโยบายที่สอดแทรกอยู่ในทุกๆทุกๆด้านที่เราทำนะครับแต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าบทบาทของประเทศไทยโดยททท.เนี่ยที่มีบทบาทต่อ
ครับ
เอ อี ซี ก็คือเมื่อ ช่วงปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับททท.เนี่ยได้มีบทบาทในเวทีด้านการท่องเที่ยวอาเซียนเนี่ยโดยที่ได้รับมอบหมายจากอาเซียนให้เป็นประธานคณะทำงานด้านการตลาดและการสื่อสารการท่องเที่ยวของอาเซียน
อืม
เรื่องการก้าวเข้าไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับภายในอีกไม่กี่ปีเนี่ยเราก็จะพบว่าจะมีการเคลื่อนย้ายทุนแรงงานนะครับจากประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน
ครับ
ในของเราเพราะฉะนั้นมันก็เป็นทั้งโอกาสด้วยแล้วก็เป็นทั้ง
ครับ
ความท้าทายที่เราต้องเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ฝากหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดหรือว่านโยบายหรือสิ่งที่จะบอกกับผู้ที่อยู่ใน วงจรของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเป็นฟันเฟืองหรือแม้แต่กระทั่งคนไทยที่ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกไปเที่ยวนอกบ้านกันครับ
ครับ
ฝากหน่อยครับ
ในสภาวะอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันทั้ง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ในผู้ที่อยู่ในวงวงการธุรกิจท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ใครทำอะไรได้เพื่อที่จะให้บ้านเมืองเราเนี่ยมันน่าอยู่น่าเข้ามาเที่ยว เราก็ต้องช่วยกันทำนะครับ ผมว่าการที่ช่วยกันเนี่ยแหละเป็นเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผมนะฮะก็เป็นสิ่งที่เราได้ทราบเรียบร้อยแล้วนะครับว่านโยบาย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับในเรื่องของการตลาดกลยุทธ์ของการตลาดนะครับและแนวทางที่เราจะก้าวเดินไปยังไงครับวันนี้ขอบคุณมากด้วยครับกับคุณพงศธรเกษสำลีครับรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ